เลิศยัว้องคอยเลิแน่เราเป็นเพื่อนไปรุ่นแน่เลิศ นี่แหละโอ้ยหลดบดลงด้วยแม่บดลง้องน้องาพี่เบื่อีน้องก็หามูไก่ไว้รอแม่ใหญ่เห็นลุมไมมแม่นะเออบดลงแม่บดลง เออยัวบทหนหุ่นเล่หุ่นเล่นมตังแกไขขไขเียวตเลอดอเียไม่ลืมน้องกา